หนุ่มป๊อบและเพื่อนศิลปิน ป๊อบแท็กทีมเพื่อนศิลปินอาสาร้องหาเงินซื้อเครื่องออกซิเจนค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มคนบันเทิงนะคะที่ขอเป็นพลังเล็กๆในการช่วยบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ ขอสู้ภัยโควิดไปด้วยกัน โดยล่าสุดหนุ่มป๊อปปองกูลนั้นก็ได้มีการรวมทริปกันค่ะ เป็นการจัดคอนเสิร์ตแบบการกุศลอาสาร้องอาสาไลฟ์เพื่อเป็นการหาเงินสมทบทุนซื้อเครื่องออกซิเจนค่ะ ช่วยผู้ป่วยโควิด-19 นั่นเอง โดยงานนี้ทางด้านของป๊อปก็ได้ชวนทีมเพื่อนศิลปินนำทีมโดยโจอี้ภูวสิทธิ์ โอ๊ตปราโมทย์ ว่านธนกิจ ลุลากัญญารัตน์ อะตอม ชนกัน สแตม อภิวัตร และเหวยเหวยหันนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ได้เป็นการมาร่วมร้องบทเพลงต่างๆ เป็นกำลังใจให้กับแฟนๆ รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ บุคลากรทางการแพทย์ที่เสียสละเวลาในการดูแลผู้ป่วยโควิดนั่นเองค่ะ ได้มีไลฟ์ในวันศุกร์ที่ 16 กรกฎาคม ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 30 นาทีทาง YouTube ปองกูล 24 และ Facebook Fanpage ของป๊อปปองกูลนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันค่ะ